สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปิดเสียง เวลาเรากดวอออกมันจะดังตืดๆแบบนี้นะครับเหมือนกับ แบตหมดนะครับบางท่านก็รำคาญนะครับ บางท่านก็รำคาญนะครับเวลากดทีไรมันก็จะตืดๆตืดๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ชมเป็นตัวอย่างนะครับตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยกดไปหนึ่งทีปุ๊บเนี่ยครับเวลาเรากดวอนะครับเวลาปล่อยคีย์มันจะตืดๆนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับมันจะดังแบบนี้ มันจะดังแบบนี้นะครับบางท่านก็จะรำคาญนะครับทีนี้ เราจะมาปิดเสียงพร้อมกันนะครับ วิธีปิดเสียงก็ เข้าโปรแกรมนะครับเข้าโปรแกรมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูโปรแกรมก่อนนะครับโปรแกรมมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับโปรแกรมมันก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับก็คือ1 รันผ่าน Windows นะครับกับ 2 รันผ่าน DOS นะครับ ตัวนี้นะครับผม รันผ่าน DOS นะครับมันจะไวนะครับตัวนี้นะครับนะครับถ้าผ่าน Windows มันก็จะช้านะครับ ทีนี้เรามาเริ่ม ปิดเสียงตืดๆพร้อมกันนะครับ วิธีปิดเสียงครับเดี๋ยวผมจะแนะนำนิดนึงนะครับอย่างผมบอกกด F9 อย่างนี้ผมจะไม่แพนมาที่ F9 แบบนี้นะครับ ผมจะค้างไว้ที่หน้าจอนี้เลยนะครับท่านจะได้ไม่เวียนหัวโยกไปโยกมานะครับ เรามาทำปิดเสียงพร้อมกันนะครับ กด F9 นะครับกด F9 ครับปึ๊บมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้กด F3 นะครับ กด F3 ให้ท่านเปิดวอด้วยนะครับเปิดวอด้วยนะครับไม่งั้นมันจะไม่รันไม่ทำงานนะครับ กด F3 ไปหนึ่งทีครับปึ๊บ นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้มานะครับ ให้ท่านสังเกตตรงมุมบนนี่นะครับตรงนี้นะครับ กด F3 หนึ่งทีมันจะขึ้นโอเคนะครับ ปึ๊บ มันจะขึ้นโอเคมันตืดๆแบบนี้นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นโอเค เครื่องมันรันไม่ได้นะครับบอกก่อน อันนี้เครื่องมันรันเรียบร้อยนะครับให้ท่านกด F10 ออกมาปุ๊บ ปึ๊บกด F10 ซ้ำอีกทีให้มาหน้าจอหลักนะครับให้ท่านกดF3 หนึ่งทีนะครับ F3 หนึ่งทีนะครับ F3 แล้วก็ F2 นะครับปึ๊บ ให้มันอ่านข้อมูลนะครับ นะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ อันนี้นี่สังเกต Windows นะครับ มันจะไวนะครับ เห็นไหมครับปึ๊บแต่ถ้าเป็นขอโทษนะครับ ถ้ามันเป็น DOS แบบนี้นะครับ มันจะไวนะครับ แต่ถ้าเป็น Windows มันจะช้านะครับWindows ก็ประมาณ 2 หรือ 3 นาทีนะครับ อันนี้มันฟืดเดียวเลยนะครับทีนี้ก็กด F10 นะครับ F10 ออกมาครับ ให้มาอยู่หน้าจอหลักนะครับทีนี้เราจะเริ่มเซตโปรแกรมแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ให้ท่านไปกด F4 นะครับF4 ปุ๊บมันจะขึ้นแบบนี้มานะครับ F4 เสร็จแล้วให้ท่านกด F2 นะครับ F2 ปุ๊บมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะครับเนี่ยครับ ทีนี้ให้ท่านมาเมนูสุดท้ายเลยเมนูนี้นะครับเมนูนี้เลยนะครับ low bat นี่นะครับ ให้ท่านกดลูกศรลงนะครับ กด enter นะครับกด enter นะครับ enter นะครับ enter ที่แป้นนะครับปึ๊บ enter ไปเรื่อยๆนะครับ enter ไปเรื่อยๆ จนมาบรรทัดสุดท้ายเนี่ยครับตัวนี้นะครับ ทีนี้ให้ท่านกดลูกศรลงนะครับลูกศรลงตรงคีย์เนี่ยครับลูกศรลงนะครับเพื่อจะเปลี่ยน ตัวนี้นะครับwrite tone เนี่ยครับกดลูกศรลงนะครับปึ๊บมันจะ off เห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็กด enter นะครับปึ๊บไปเรื่อยๆครับทีนี้แค่นี้ก็พอนะครับให้ท่านกด F10 นะครับ ให้ท่านกด F10 ออกมาหน้าหลักนะครับออกมาหน้าหลัก ปึ๊บ นี่ออกมาหน้าหลักแล้วทีนี้อันนี้เราเซตค่าเรียบร้อยแล้วครับอันนี้เราปิดเสียงเลยนะครับ ทีนี้เสร็จแล้วนะครับให้เราบันทึกนะครับวิธีบันทึกก็ให้กด F3 นะครับ F3 ปึ๊บ แล้วก็กด F8 นะครับ F8 ปึ๊บ และให้กด F2 ยืนยันอีกทีนะครับปึ๊บ สักพักนะครับมันกำลังรันนะครับนะ ปึ๊บเห็นไหมครับแป๊บเดียวนะครับอันนี้ผ่านDOSมันจะแป๊บเดียวนะครับ นะครับก็คือ กด F10 หน้าหลักก็คือเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยอ่ะทีนี้นะครับเรามาลองกดดูนะครับเมื่อกี้มันดังตืดๆนะครับอ่ะเรากดดูนะครับทีนี้ปึ๊บ เห็นไหมครับ หายตืดๆเลยเห็นไหมครับนี่คือ วิธีปิดเสียงตืดๆนะครับก็ไม่ยากนะครับลองไปทำดูนะครับถ้าท่านถ้าไวไปนะครับท่านก็สามารถ กดพักกดเบรกได้นะครับนะครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ